ท่านผู้ชมครับมาถึงช่วงเวลาของคอลัมนิสต์ประจำเจาะใจนะครับวันนี้เป็นคอลัมนิสต์รับเชิญพิเศษครับเนื้อหาเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเป็นเรื่องที่ความเป็นไปในปัจจุบันของโลกใบนี้ของประเทศไทยเนี่ยมีความชัดเจนอย่างยิ่งแม้ว่าเราจะรู้สึกหรือไม่รู้สึกก็ตามมันเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แล้วก็เปลี่ยนแปลงอย่างเร็ววันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าวิถีชีวิตของเราเปลี่ยนไปด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำให้หลายๆเรื่องเป็นเรื่องง่ายขึ้นเรื่องที่เราเคยทำไม่ได้ก็กลายเป็นเรื่องที่เราทำได้แต่ท่ามกลางสิ่งนี้เรื่องที่เราเคยทำก็ถูกกวาดออกจากระบบอาชีพที่ฉันเคยมีก็ถูกกวาดออกจากระบบได้เช่นเดียวกัน สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆถ้าคนไทยไม่รู้เท่าทันโลกที่เปลี่ยนไปเด็กไทยไม่รู้เท่าทันสิ่งที่เปลี่ยนไปเราคงมีอนาคตที่ไม่งดงามนักเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือกระบวนการทางการศึกษาของประเทศไทยก็ต้องรู้เท่าทันเช่นเดียวกันวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการวางรากฐานและก็ขับเคลื่อนระบบศึกษาของไทยและจะมาเล่าให้ฟังว่าความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เราควรจะรับมืออย่างไรและเตรียมอะไรไว้ให้เยาวชนของเราบ้างนะครับท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่สนใจการศึกษา
วัน <laughs> ยินดีครับยินดี วันนี้เรื่องที่ท่านนำหัวข้อมาบอกเป็นกุญแจสำคัญสำหรับเด็กไทยในอนาคตเลย
เป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุด
อ๋อดอกสำคัญที่สุดเลยเหรอฮะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปสู่ดอกนั้น สิ่งหนึ่งที่เราพึงรู้ครับคุณหญิงกัลยาเป็นผู้ที่เรียนโดยตรงทางด้านวิทยาศาสตร์อยู่ในแวดวงนี้มาตลอดเวลาเรียนด็อกเตอร์เลย ใช่ไหมฮะท่านจบสาขา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ High Energy Nuclear Physics จาก
โอ้โห
Imperial College อังกฤษค่ะ
นิวเคลียร์ฟิสิกส์จะอธิบายแบบย่อๆสั้นๆเรากำลังรู้เรื่องอะไรของมัน
<laughs>
ระดับอนูของอะตอมอะไรประมาณนี้ไหมฮะ
ถูกแล้ว คือเรียนสิ่งที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้
ไม่เห็นแน่ๆ แต่สิ่งนี้สามารถสร้างพลังงานที่ยิ่งใหญ่สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่
แล้ว อันนั้นก็ส่วนในแง่พลังงาน แต่ว่าด้วยสันติก็ได้
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้น วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะคุณอนันต์โทษมหันต์
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วแต่เราจะใช้มัน
ถ้าเราไม่รู้เรื่องหลายๆเรื่องแล้วเราก็แค่ตามเข้าไปมีคำกล่าวว่าประเทศไทยจะเสียหายตกขบวนรถไฟใหญ่ๆแล้วก็อาจจะตกรางด้วยซ้ำทุกประเทศจะเกิดสิ่งนั้น
ทุกประเทศค่ะ ทุกประเทศจะเกิดสิ่งนั้น แม้ประเทศที่เจริญก้าวหน้าคิดอะไรมาขายของเราเยอะแยะอย่างญี่ปุ่นเกาหลีหรือจีนก็ตาม
ครับ
ก็จะเป็นนโยบายเดียวกันกับที่เรากำลังจะทำคือเด็กทุกคนต้องเรียน coding ตั้งแต่อนุบาลถึงม.6
เป็นเรื่องที่เด็กทุกคนต้องรู้เรื่อง
ถูก เพราะ
แต่เป็นคำใหม่ของผมมาก
coding จะทำให้เราอยู่ในโลกนี้ในยุคดิจิทัลอย่างมีความสุขแข่งขันได้แล้วก็มีภูมิคุ้มกัน
ครับ ครับ ครับ
เราจึงจำเป็นจะต้องให้เด็กทุกคนได้เรียน coding เพื่อสร้างทักษะใหม่ๆที่ยุคสมัยใหม่ยุคดิจิทัลต้องการ แล้วก็เป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนี้ตั้งแต่ปี
ครับ
62 เทอม 2 เราก็เริ่ม สอน coding แล้วค่ะ
ปีนี้64แสดงว่าเริ่มมีการสอนแล้ว
ค่ะ เราอบรมครูประมาณ 300,000 คนแล้ว
วันนี้มาอบรมผมและก็ฝากความรู้ไปสู่ท่านผู้ชม
ค่ะ
หน่อย coding คืออะไรแล้วประโยชน์ของมันในอนาคต
ขอใช้คำว่า coding ถ้าเรียน coding ด้วยการเรียนหรือการเล่น
ครับได้ครับ ครับ
เพื่อให้เกิดทักษะใหม่
ครับ
สรุปว่าถ้าเกิดทักษะสัก 5-6 อย่างนี้
ครับ
เด็กคนนั้นก็สามารถที่จะมีภูมิคุ้มกันต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ในยุค disruption ได้
ครับ
อ่านเขียนอย่างมีวิจารณญาณ
ครับ
อ่านรู้เรื่อง พูดรู้เรื่องสื่อสารรู้เรื่อง
ครับ ครับ
คิดวิเคราะห์เป็น
อืม
คิดอย่างมีเหตุมีผล
ครับ
คิดเชิงวิทยาศาสตร์ เชิงคณิตศาสตร์
ครับ
วางแผนการแก้ปัญหาเป็นขั้นเป็นตอน
อืม
ลงมือทำ ผิดแล้วทำใหม่ได้
ที่ผมพอจะรู้จักว่ามันถูกใช้ในอะไร มันถูกใช้ในเช่นคำสั่งเราจะสั่งให้ หุ่นยนต์เดินไปทางนี้ทางซ้ายเท่านี้45องศาลงบันได2ขั้นแล้วเลี้ยวขวานั่นคือคำว่า coding ที่เรา
ที่คนทั่วไปคุ้นเคย
แต่สิ่งนี้เมื่อมาใช้กับชีวิต
ค่ะ
ผมก็เดาเอาเองว่าเราต้องรู้ว่าเรากำลังอยู่ในอะไร รอบข้างเป็นอะไรเจอปัญหาอะไรและวิเคราะห์มันว่าเราจะต้องทำยังไงอย่างนั้นถูกไหมฮะ
คำว่า coding คนก็จะคิดถึงคอมพิวเตอร์คิดถึงเครื่อง
ครับ
แต่ว่าการเรียน
ครับ
coding หรือคนจะต้องมี coding นี้
ครับ
มี2ประเภทใหญ่ๆ
ครับ
unplug
อันพลักคือไม่มีไฟฟ้า
ไม่ต้องไม่ไฟฟ้าไม่มีเครื่องอะไรทั้งนั้นเลย
อ่าฮะ
คิดวิเคราะห์
ครับ
แล้วก็ตอบโจทย์ชีวิตประจำวันได้
ครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆ
ฟัง
เด็กป .1 เรียน
ฮะ
coding แล้วลดภาระแม่
ยังไง
ปกติแม่ต้องตื่น
ลูกตื่น
ล้างหน้าต้องตื่นล้างหน้าแปรงฟันกินข้าว
มากินข้าวแต่งตัว
แต่งตัวให้ทันเวลาไปขึ้นรถโรงเรียนหรือไปส่งที่โรงเรียน
ครับ
ลูกเรียน coding แล้วเขาคิดได้แล้วเขาทำเองได้ เขาไม่ต้องเป็นภาระแม่แล้ว
หลักสูตรนี้กำลังสอนเด็กว่า ทำไมฉันจะต้องตื่นเวลาเท่านี้
ค่ะ
ทำไมฉันต้องรีบไปกินข้าวและแต่งตัวในเวลาเท่านี้เพื่อจะไปที่ไหนเพราะอะไรทำไมจึงต้องเป็นเช่นนั้นเด็กจะคิดเอง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นแม่ก็ไม่จำเป็นต้องมีภาระแบบนี้เพราะแม่ต้องทำกับข้าว
ใช่
เด็กจะคิดแบบนี้แปลว่าเด็กจะรู้เท่าทันความเป็นไปของตัวเองไม่ใช่แค่
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาแล้วก็แล้วแต่อะไรยังไง coding คือสิ่งนี้
ใช่ค่ะคือทำให้คนคิด
ฮะ
ได้แล้วก็คิดแก้ปัญหา
ครับ ครับ
ตั้งคำถามง่ายๆ
อืม
ว่าทำไมต้องทำอย่างนี้
ครับ
นะคะ แล้วทำแล้วได้อะไร
ครับ
คนที่เรียน coding นี้จะเป็นหนทางที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองและเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ
อืม
จึงเป็นหนทางที่จะแก้วิกฤต ทุกอย่างในชีวิต
อืม
โดยไม่ต้องใช้เครื่องแต่ว่าถ้าคิด
ครับ
ตกผลึกแล้ว
ครับ
ว่าเราจะทำไอ้นู่นทำไอ้นี่
ครับ
เราจึงค่อยๆวางระบบว่าเราจะไปบอกเครื่อง ให้มันทำอะไรจะใช้ภาษาอะไรจึงจะให้มันเดินไปข้างหน้าถอยหลังหรือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้
ครับ ครับ ครับ
อันนั้นเป็น พลักน้อยๆ แล้วก็ไปใช้
ครับ
AI เลย
ครับ
ไปสร้างแพลตฟอร์ม ไปจรวดไป ดาวอังคารได้
อืม
ซึ่งประเทศเจริญแล้ว เขาอาจจะไม่ได้พูดถึง coding สำหรับเด็ก
ครับ
แต่เขาสนใจเขาเรียนได้ เพราะฉะนั้นก็ผลิตแพลตฟอร์มทำอะไรต่ออะไรมาให้เราใช้อย่าง Zoom
ครับ
เมื่อไหร่เด็กของเรามี coding ในใจ เมื่อเขาโตขึ้นแล้ว เขาจะผลิตซูมสัญชาติไทย
อืม
ขายประเทศอื่นได้อันนั้นคือเป้าหมาย
อืม ฮะ
สุดท้าย
ฮะ
ถูกไหมฮะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก่อนที่เขาจะโต เขาจะต้องมี unplug coding ให้เขาคิดวิเคราะห์
ไม่ใช่ทำตามเพราะว่าผู้ใหญ่สั่งไม่ใช่ทำตามเพราะว่าใครๆเขาก็ทำกันแต่คุณต้องหาเหตุหาผลให้เจอว่าทำไมฉันจึงจะทำสิ่งนี้หรือไม่ทำสิ่งนั้น
ใช่ค่ะ สมมุติเราตกงาน
ครับ
จบปริญญาตรี
โควิดเนี่ยตกงานอ่ะ
ได้เกียรตินิยม coding จับได้ไหม แก้ปัญหาได้ไหม ถามซิว่าเราทำไมตกงาน แล้วเราจะทำยังไง
อืม
หรือเราจะอยู่บ้านกินอาหารจะใช้เงินไปเรื่อยๆ วิเคราะห์สิฮะ
อืม
เราจะต้องไปเรียนเพิ่มเติมหรือเปล่า
หรือเรายังมีทักษะอื่นที่ยังไม่เคยเอาออกมาใช้
ไปเพิ่มทักษะหรือไปเปลี่ยนทักษะที่ตลาดต้องการ
อ่า อ่า
แล้วเรามีเงินไหม
ฮะ
ถ้าไม่มี มีที่ไหนสอนฟรี
นี่คือการคิดวิเคราะห์นี่คือ coding โดยไม่รู้ตัว
ที่ coding โดยไม่รู้ตัว
ครับ
แล้วอย่างนี้ก็จะแก้ปัญหาได้ เราขับแท็กซี่อยู่กรุงเทพ เรากลับบ้านเราก็กินเงินที่หามาจากกรุงเทพหมดแล้ว
อ่า ครับ
เรามีที่สักครึ่งไร่
ครับ
คิดสิฮะว่า1ไร่นี้ตรงไหนจะปลูกอะไร
อืม
ขายได้ทุกวัน ขายได้ทุก 3 วัน
อืม
จะเลี้ยงหมูไหม จะเพาะเห็ดไหม เลี้ยงกบไหม เลี้ยงปลาไหม เลี้ยงไก่ไหม อันนี้ค่ะ คือ coding unplug
ครับ
ยังไม่ได้ใช้เครื่องนะคะ
หลักสูตรนี้มันคือวิธีคิดของมนุษย์ที่จะเอาชนะทุกอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับตนเองโดยการคิดวิเคราะห์วางแผนหาความรู้และบรรลุวัตถุประสงค์
วิชา เชิงวิทยาศาสตร์เชิงคณิตศาสตร์ แล้วก็กล้าลงมือทำ
อ่าอ่า
นี่ค่ะเป็นทักษะใหม่ที่ทุกคนในยุคดิจิทัลต้องมี
อืม
เมื่อเราคิดวิเคราะห์อะไรได้แล้ว เราจึงจะไปข้างหน้า ไปใช้เครื่องทีหลัง
ครับ ครับ
จนใช้ AI จนใช้
ครับ
IoT
ครับ
ต่อไปได้
อืม
Coding for all จะเป็นนักอุตสาหกรรม เป็นนักพาณิชย์ หรือว่าศิลปวัฒนธรรมใช้ Coding ได้หมด Coding ใช้กับทุกๆสาระวิชาทุกชั้นวัยทุกชั้นปีได้
อ่า
เป็นผู้จัดการโรงงาน
อ่า
ต้องมี Coding ที่จะพัฒนา
อ่า
โรงงานให้ดีขึ้น ให้ลดต้นทุน
ฮะ
คนงานแทนที่จะใช้เครื่องเราต้องอบรมมาให้ควบคุมเครื่องได้
ครับ
จากควบคุมเครื่องได้ซ่อมได้ไหม ดีไซน์ออกแบบใหม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลว่าวิธีคิดแบบนี้ควรจะปลูกฝังตั้งแต่อายุยังน้อย
ตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นการศึกษาต่อไปนี้คือจะเล่นก็ได้
ครับ
จะเรียนอะไรก็ได้
โอ้มิน่าการศึกษาในสมัยใหม่โดยเฉพาะโรงเรียนทางเลือกหลายๆโรงเรียนไม่ได้เน้นวิชาการแต่เน้นวิธีคิด
ค่ะ ต้องคิดแต่ว่าจะบอกคุณคิดสิคุณคิดไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องมีกุศโลบายให้เล่นเลโก้
อืม ครับ ครับ
คิดจินตนาการ
ครับ
คนมีกระตังคนไม่มีกระตังทำไง
ปั้นดินน้ำมัน
ดินน้ำมันก็ต้องซื้อถูกไหมคะเครื่องครัวค่ะ
อ๋อ อ๋อเครื่องครัว
เครื่องครัวคือเลโก้อย่างดี
อ่า
มีดช้อนส้อมจานกระทะตะหลิว
อ่า
แม่ทำกับข้าวไปรีดผ้าไปเอาคนของนี้บอกลูกสร้างจรวดให้แม่หรือสร้างบ้านให้แม่สักหลัง
ด้วยของพวกนี้
ด้วยของที่มีอยู่ในบ้านของทุกคน
ก็น่าสนใจ ทุกอย่างเป็นที่สอนที่เรียนได้หมด
ที่เรียนได้หมด
อ่า
ถ้าคุณคิดพวกนี้ออกต่อไปคุณไปเจออะไรคุณก็คิดได้ จึงเป็นทางออกในการแก้วิกฤตทุกอย่างตั้งแต่ปี
ใช่
62 นะคะ
ครับ
แล้วก็เอาไปใช้กับท้องถิ่นที่ห่างไกลอยู่บนภูเขาปกากยอ
ครับ ครับ
Coding for ทอผ้า
อ่าอ่า
Coding
ครับ
ปลูกกล้วยปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์
ครับ ถ้าผู้คนที่ไม่อยู่ในระบบการศึกษาเช่นจบมาแล้วหรืออะไรอย่างนี้เราหาความรู้เหล่านี้ได้ใช่ไหมครับ
อันนี้เรา Coding for All เรามี Coding แห่งชาติเรากำลังจะทำหลักสูตร Coding for อาหาร Coding for การท่องเที่ยว Coding for คนตกงาน
โอเคผมรู้แล้วท่านผู้ชมและผมเราจะ coding ตัวเองโดยการลองหาข้อมูลเหล่านี้ดู หาต่อว่าเราจะได้ความรู้เรื่องนี้เพิ่มขึ้นไหม
เราจะทำ
สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียน
ค่ะคนข้างนอกก็ต้องมีค่ะ
นะ ก็ต้องมีใช่ไหมฮะ
ก็ต้องมีเพื่อจะอยู่ในยุค ศตวรรษที่ 21 อย่างมีความสุขแล้วแข่งขันได้
ได้ครับ
ชนะคนอื่นได้ด้วยสุดท้ายเลยไม่ว่าเราจะใช้วิทยาศาสตร์ อันพลักหรือพลักก็ตามแต่ต้องอย่าลืมโยงกับชีวิตประจำวัน
อ่า
วัฒนธรรมประเพณีดีงามของไทย
ครับครับ
ต้องเอานี้สอดแทรกเข้าไปเราจึงจะชนะเครื่องได้ค่ะ
เพราะเครื่องไม่มีสิ่งนี้
เครื่องไม่มีสิ่งนี้ไม่ยิ้มไม่รักไม่โกรธไม่เกลียดเพราะฉะนั้นอย่าลืม
อ่า ครับ อย่าลืมสิ่งเหล่านี้
สิ่งเหล่านี้
นี่เป็นเพียงส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งเราหวังว่าโอกาสหน้าจะได้รับเกียรติจากคุณหญิงอีกครั้งหนึ่งนะครับในอีกหลายหัวข้อที่น่าสนใจแบบนี้ขอบพระคุณคุณหญิงกัลยา โสภณพนิชครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อีกเรื่องดีๆจากเจาะใจนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ผมก็ยืนอยู่หน้าตึกแกรมมี่
แล้วไง
เมื่อไหร่กูจะได้ออกเทป
จะไปรู้มึงเหรอ
ใช่มันก็มีคำตอบ
ไม่มีใครตอบแล้วไง
เราก็บอกว่า สักวันหนึ่ง ผมจะดังคับตึกนี้
สักผ่านมานะ โอ้ยเพ้อแล้ว